หัวหน้าใส่หน้ากากแล้วเขาจะงงว่าทำไมหัวหน้าใส่หน้ากากแล้วเราเปิดมาดีกว่าไหมหรือว่าแบบมาเสร็จว่าปุ๊บแล้วเราว่าของมันต้องมีแล้วเราหยิบหน้ากากมาอันไหนมันจะดูนั่นกว่า สวัสดีครับ พบกับผมในรายการ Time to Talk ที่นี่แม่ปืมนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 14 นะครับ พบกับนายวุฒิพงษ์ดวงคำฟูหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่ปืมนะครับ ตอนนี้นะครับจะเห็นว่าผมกำลังสวมใส่นะครับผ้าปิดจมูกหรือว่าแมสกันนะครับ ทั่วโลกนะครับกำลังเฝ้า จับตามองนะครับในเรื่องของการแพร่ระบาดนะครับของโรคอุบัติใหม่ตามสื่อต่างๆนะฮะเรียกว่าไข้หวัดนะครับเกิดจากไวรัสของอู่ฮั่นนะครับจากที่ ผมดูรายละเอียดนะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องที่จะต้อง ซีเรียสกันนะครับตอนนี้มันกระจายไปทั่วโลกแล้วนะครับแล้วก็องค์การอนามัยโลกนะครับหรือว่า WHO นะครับก็ได้มีออกประกาศนะครับเป็นสถานการณ์นะครับในเรื่องของทางด้านสาธารณสุขนะครับฉุกเฉินนะครับประกาศไปทั่วโลกนะครับเพื่อให้ประเทศต่างๆนะครับได้เฝ้าจับตามองแล้วก็ระวังนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเท่าที่ดูตัวเลขแล้วนะครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณหมื่นนะครับ 10,000 รายนะครับที่กระจายทั่วโลกหรือว่าอาจจะมีเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับมีคนที่เสียชีวิตนะครับตอนนี้ก็ยอดไปแล้วนะครับก็ประมาณเกือบ200 ท่านแต่ประเด็นหลักๆนะครับที่ผมอยากจะมาพูดนะครับสาเหตุนะครับที่เชื้อไวรัสตรงนี้นะครับมันกระจายเข้ามานะครับ ติดสู่คนเนี่ยนะฮะสาเหตุแรกก็นะฮะที่ดูเนี่ยก็คือ เชื้อเนี่ยนะครับนะฮะมันอยู่ในตัวของสัตว์ป่านะครับนั่นก็คือค้างคาว
お前はもう死んでいる。
มีการติดไปสู่สัตว์อีกชนิดหนึ่งนะครับก็คือ คาดว่าน่าจะเป็นงูนะครับ
何？
นะฮะงูไปกินค้างคาวนะครับก็มีการส่งเชื้อไวรัสโคโรนาไวรัสตัวนี้นะครับมาที่งูแล้วก็มีการกลายพันธุ์นะครับจากนั้นเนี่ยคนก็ไปสัมผัสกับงูอาจจะด้วยจากการทานนะฮะคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงอย่างคนชราหรือว่าเป็นเด็กเล็กหรือว่าอะไรเนี้ยนะฮะเมื่อไม่มีภูมิต้านทานเนี่ยก็จะทำให้อาการเนี่ยทรุดหนักนะครับแล้วก็ถึงขั้นที่เสียชีวิตถ้าเรายังมีการที่จะบริโภคสัตว์ป่าเนี่ยนะครับโดยเฉพาะที่มันสัตว์แปลกๆนะครับมันก็สามารถที่จะเอาเชื้อโรคจากสัตว์นั้นเข้าสู่คนแล้วก็มีการกลายพันธุ์นะฮะจังหวะนี้นะครับผมก็อยากจะขอให้พวกเราทุกคนนะครับได้ป้องกันตนเองนะครับนะฮะอย่างแรกก็คือการใช้ผ้าปิดจมูกนะครับถ้าหากว่าไปในที่สาธารณะเสร็จนะครับไปหยิบจับอะไรนะครับก็ต้องล้างมือทานร้อนนะฮะก็คือทำอาหารให้ปรุงสุกนะฮะใช้ช้อนกลางนะครับในการตักเพื่อไม่ให้มีการรับเชื้อนะครับเข้ามาหาตัวเราแล้วก็เอาจากตัวเราไปหาคนอื่นแล้วก็ขอให้พวกเรานะครับได้ติดตามข่าวสารนะครับจากข้อมูลทางด้านสาธารณสุขนะครับเพื่อที่จะเฝ้าระวังนะครับแล้วก็ติดตามนะครับถามว่าควรจะตื่นตระหนกไหมนะฮะผมคิดว่าเราต้องมีสตินะครับแล้วก็ปฏิบัตินะครับตามที่ทางสาธารณสุขได้แนะนำตัวนะครับก็ภาวนานะครับให้ตรงนี้เราสามารถที่จะคลี่คลายสถานการณ์ตรงนี้ไปได้นะครับตอนที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ พูดถึงสถานการณ์หมอกควันไฟป่า ตอนนี้อากาศมันค่อนข้างจะนิ่ง แล้วเกิดปัญหาหมอกควันนะครับ แล้วก็มีค่าฝุ่นเนี่ยนะครับเกินค่ามาตรฐานนะครับมันก็ส่งผลกระทบนะฮะถ้าหากว่ามันอยู่ในขั้นที่มันวิกฤตตัวหน้ากากตัวนี้นะครับก็สามารถกันไวรัสนะได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น PM 2.5 นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับประสิทธิภาพอาจจะน้อยลงไปนะครับ ถ้าเราไปเจอสถานการณ์ที่มีฝุ่นหรือว่าหมอกควันไฟป่านะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นตัวนะครับที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับ ป้องกันฝุ่นนะครับ PM 2.5 ได้นะครับนะฮะตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะขาดตลาดหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับแมสเนี่ยเป็นที่ต้องการทั้งทั่วโลกด้วยนะครับ แล้วก็ประเทศไทยหลาย ๆ ที่นะครับ ไปหาซื้อตามร้านเภสัชร้านขายยาต่างๆนะครับ ก็จะหมดนะครับ ก็ใจเย็นๆ ก็ฝากทิ้งท้ายรายการไว้นะครับนะฮะเป็นกำลังใจนะครับให้พี่น้องชาวจีน เป็นกำลังใจนะครับให้กับประเทศต่างๆ ที่กำลังต่อสู้นะครับ วิกฤตในเรื่องของโรคระบาดตรงนี้ไปให้ได้นะครับ เราเป็นกำลังใจนะครับ สู้ๆครับ